เฮ้ยไอ้ซองอันนี้ถาวร เฮ้ย อะไรวะไหนไปดูดิ โหชุดกูน้อยเกิน เดี๋ยวแต่งเอาแบบ เอาแบบไหนดี เอาทรงอย่างนี้แล้วก็หน้ากากอย่างนี้ เอาเสื้อนั้นดีกว่าเออ ต่อจากนี้ก็เอาเป็นกางเกงนี้ เอาเอาไหนดีนี่ ไม่เอา เอากางเกงนี้ดีกว่า แล้วก็รองเท้าน่าจะเป็นรองเท้านี้เอาไปดูกันเลย อ้อเป็นไงอย่างเท่ ไปลุยในโหมดลังไหม เอาไปดูลูกซอง อืมใช้ซองนี้เลยละกัน ไปเลยโหมดแรง let's go อ๋ออ๋อ เฮ้ย ก็จะต้องไปดูกันเลยนะยี่ฮ่าฮ่า ถ้ามีแต่ตัวกันทำไมมีแต่คนแบบ อ๋อลืมไปยังไม่ได้ดาวน์โหลดชุด ก็จะไปดูกันเลย นี่นี่นี่ ยิงเผื่อไว้ ก็อีกแล้วนะน้องๆ ใครให้อยากเจอกับพี่พี่ก็จะจัดให้เออ ก็บอกแล้วนะคนที่อยากเจอเข้าใจไหม อืมอืมอืม ก็ไปดูกันเลย สามสองหนึ่ง let's go ใช้ตาล่าโชว์ไปก่อนไหม ใช้ โดดไหนดี อืม ไม่รู้เลย ลงบา เออลงบา มีคนน่าน่าดู โอ้โหเพียบเลย เจ้าวันนี้ครับมีคนลงเพียบเลยนะครับ อืม อืมคนลงอย่างเยอะ ดูในแผนที่สิครับ แม่งโคตรเยอะโอ้โห ไม่อย่างเยอะอะดูดิ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาโชว์เล่นกับเพื่อนนะจ๊ะ อืมอืมอืม ดูซิมีปืนอะไรมั่ง โอ้ตายแล้วไม่มีมีแค่คาตานะกับไอวอล จากวิ่งละกู อืมไปแล้วจ้า ไหนดูซิมีปืนอะไรบ้างหลังนี้ ปัจจุบันไม่มีปืน เขามี วี เอส เอ เออไม่ใช่ วี เอส เอส นั่นแหละสมองมันเอียงนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าอืม วี เอส เอส กระบอก อืมสองกระบอกเลยว่ะ โอเคตัวเวทเอ็กนะมันเป็นปืนติดพิษนะเกมเขาปรับมาใหม่มีของติดมีของแต่งอะ เป็นปืนที่ติดพิษอะโคตรดีเป็น ยู เอ็ม พี ละกัน เอายาก่อน กระสุนแดงไปวิ่ง ทำไม เริ่มกลัวคนแล้วนะที่ซอง อะไรอะปืนอะไรอะ ซอง เอ เค เหรอ เอ เค ไปแล้วจ้า อืม วิ่งแบบ ทำไมคนเหงา ไม่มีคนเลยเอา เอ พี สี่สิบละกัน ทีมแปดเออ กระสุนว่ะ เย็ดเคกระสุน กระสุนมาแล้ว เฮ้ยคนคนคนด้านหน้า เจ๊เจ๊โอ้ย ไปไหนดี ตอนนี้ก็เหลือสามสิบสองคนยังไม่ได้สักคิวเดียว เฮ้ยอารมณ์เสีย คอยกินน้ำต่อ อืมดูคนสิไหนดูสิมีคนมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงแม่งเลยอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลวนมันลวน แน่ แน่ อันนี้ไปแดกนี้ไปแดกต่อมาดิต่อมาดิ ขึ้นแล้วจ้า เฮ้ยหรือว่ายังไง วนแน่ ระเบิดซะด้วย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนจ้า ยังไม่โดดลงมาอีกหรอวะ อันแน่เฮ้ย อยู่ไหนอะอันแน่ แน่ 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 อันแน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย อืม นั่นมันยิงไม่โดนเลยอีห่า แน่มาย่อ ย่อทำพลื้ อุ้ยอุ้ยซองว่ะ กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย มึงรีบๆออกมาเร็ว แน่เฮ้ยมัน มันจะใช้สูตรฟันว่ะ ดุยมีหยิบปืน กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย ขึ้นทางนี้ได้ใช่ไหม ยิงสิครับรอยที่อะไร ที่มาแล้วกระสุน เอ็ม พี กูจะหมด เฮียใครมากูจะกล้าชาร์จไหมเนี่ย ตายแล้วกู เฮ้ยคนคนคน เอาไงดีล่ะกูเนี่ย ชิบหายและกู ในไอวอลวะ ระเบิดเออ ไอ้ลูกซองก็ได้ มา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  ลูกสอง เอามาดิครับ ยิงยิงเป็นไงล่ะหัวแตก ไม่โดนหัวหรอก โดนวันเดิมว่าศพอยู่ไหนเนี่ย เขาศพอยู่ข้างใน แรงศพอยู่ที่เดียวกัน เกมบั๊กเกมบั๊ก เป็นลูกซองเป็นละกันเกมนี้ ทำไมเมื่อกี้เหมือนจะเจอคนแวบๆน่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง อืม ระหว่างนี้ก็ฟาร์มของมาแล้วกันพี่ก็จะเงียบๆหน่อยนะ ไหนดูซิมีคนไหม ไม่เห็นมีคนเลย ปกติตรงนี้มันจะมีคนมาบวกกันไม่ใช่เหรอวะถ้ามีอดับตก อืม เฮ้ยน้ำมันหัวกะโหลก โฉบโฉบโฉบเก็บเก็บเก็บโอ้โหเก็บได้แค่สิบชิ้นไปแล้วจ้า ไม่เห็นมีคนเลย อย่างเงียบเลย โอ้อย่างเงียบ สเต็ปเงียบไปฟัก เฮ้ยคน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  นู่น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  เฮ้ย ย้ายลากติดละกัน ชิบหายละกู เปิดตำแหน่งชิบหายละกู หัวแตกไปดิครับ โอ้ย บ้านฟาง มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ อยู่นั่นเหรอ เจอกูแน่โอ้ติดว่ะ เอาของกันละกัน โอ้ยก็สีว่ะ เก็บเลย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง อยู่นั่นไง อยู่นั่นไง เฮ้ย นั่นนั่นแน่มีมาเล่นตัวเล่นตัว ชาร์จเลยละกัน ว่าจะชาร์จดีหรือเปล่าวะ เล็งไว้กันละกัน เฮ้ยมันวิ่งหนีว่ะ เหมือนเขาจะวิ่งหนีมั้งหรือไม่ก็วิ่งมาบวกนั่นแหละ หายไปไหนวะ เข้าก็ไม่กล้าเข้า ทำไงดีล่ะทีนี้ เข้าก็ไม่กล้าเข้า วิ่งอ้อมแป๊บๆ อยู่ไหนวะ ท่านบนอยู่ไหม ไม่อยู่นะ ลองวิ่งลิบๆดูดิ อุ้ย มอไซค์เหรอ มอไซค์เหรอ โอ้ย โดดจริงไหม มาดิครับ โอ้ยมันแน่ว่ะเฮ้ย ยิงดีครับหัว
เสียงเข้าไหม
นี่นะจ๊ะ วิ่งหมดเลย ไม่มีคนเลยดูที่โดนมา ไม่เจอสักคน ตอนนี้คนดูเราก็สี่ อืม โดดโชว์ไป เข้าสู่โหมดเงียบฟุบ ไม่มีคนเลย เงียบแป๊บหนึ่งนะรอจนกว่ามีคนค่อยพูด ไม่มีคนอีกแล้ว ไม่มีคน ไม่มีคนต้องมาโดดเล่น แหม คือกระสุนลูกซองก็จะหมดแล้ว ยาสิบเจ็ดกล้อง ตายละ พิธีลง ไปละเข้าวงละ อืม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  อืม อืม นี่นะ ไม่มีคนเลยดูดิเอ้ย ตกใจ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โจเวฟ ถ้ามีคนจะอยู่หลังเรามั้ง น่าจะมีคนมาอยู่หลังเราอะ สำรวจหน้ากันเลยละกัน เฮ้ย โห โห จะดิ้นทำไมล่ะ จะดิ้นทำไม อืมชอบดิ้นจังเลย อุ้ยคนคนคน กลัวแล้ว ให้เขาชาร์จปล่อยให้เขาชาร์จอืมมาดีมาดี มีการโยนระเบิดแน่ๆมีการชาร์จสักเด้อ เย็ดเค มีชาร์จว่ามีมาชาร์จ โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้จบเลยสองควง โอ้สองควงใครจะไปชนะโอ้ ดูดิ โกงอ่ะใช้ซองควงอ่ะโอ้ จบแล้ว โอ้โห ก็ไม่มีเวลาได้ไต่แรงอ่ะเข้าใจไหมน้องๆ ก็ ไม่ไม่เวลา โอ้ได้รับแค่สามอันโอ้ อ้าวอ้าว ไหนไปรับของดูก่อนสิ โอ้ได้ใบว่ะ ไปสุ่มดีไหม ไปสุ่มเลยละกัน ไปหนึ่งกล่องโอ้เกลือ เกลือไปสุ่มดีไหม